สวัสดีครับ ผม ก็อยากจะมาพูดหนึ่งอย่าง กับคลิปนี้นะครับ ที่ผมลงคลิปไปคลิปก่อนผมขอโทษขออภัยทุกคนด้วยนะครับ คือว่า ผมโดนเพื่อนมันหลอกนะครับ คนไม่เข้าใจนะครับ
เขาแก้ปัญหา ไม่ดี
ที่ผมบอกว่าใส่คูปองตรงนี้ นี่นะครับ
ไม่เลย
พอดีว่าผมโดนเพื่อนมันหลอกนะครับ
ตอบที่
เพื่อนมันบอกผมบอกว่า GM มันบอกนะครับ ผมโดนเพื่อนมันหลอกนะครับ ผมก็ขอโทษขออภัยกันด้วยนะครับ
สนใจได้
แต่
เดี๋ยว
ผมไม่รู้จริงนะครับ ผมไม่รู้ว่าเพื่อนมันจะหลอกวันนี้นะครับ
เรื่องของ
แต่คลิปหน้าผมไม่หลอกแน่ครับ ผมจะหามาให้ได้นะครับ คลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอโทษขออภัยอีกครั้งนะครับ สวัสดีครับ